อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 22 กรกฎาคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในข่าวประจำวันที่ 22 กรกฎาคมครับ ข่าวแรกครับกับเรื่องตลาดซื้อขายกันเหมือนเช่นเดิม ซึ่งเป็นเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ วันนี้ตามรายงานจากเกราร์ดโรเมโรนักข่าวชื่อดังของสเปนนะครับได้ออกมาระบุว่าคริสเตียโนโรนัลโดยอมหั่นค่าเหนื่อยลงถึง 30% ครับเพื่อที่จะได้ย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีแม้แต่สโมสรเดียวครับที่ยื่นข้อเสนอดึงตัวเขาเข้าไปร่วมทีม โดยตอนนี้ครับก็มีถึง 5 สโมสรยักษ์ใหญ่แล้วนะครับที่ได้ออกมาปฏิเสธจะดึงตัวโรนัลโดเข้าไปร่วมทีม ไล่มาตั้งแต่เชลซี ปารีสแซงต์แชร์กแมง บาเยิร์นมิวนิก แอตเลติโกมาดริด และก็ล่าสุดก็คือเรอัลมาดริดครับ ในฝั่งของแมนยูไนเต็ดนะครับตามรายงานจากคริสวีเลอร์ของ Daily Mail ครับก็เผยว่าถึงแม้ว่าคริสเตียโนโรนัลโดจะกลับมารายงานตัวซ้อมกับสโมสร แต่อองโตนีมาซิยานก็จะเป็นศูนย์หน้าตัวหลักที่เอริก เทนฮากจะใช้งานในช่วงต้นซีซั่นที่จะถึงนี้ครับนอกจากนี้ครับคริสวีเลอร์ก็ยังได้ระบุเพิ่มเติมนะครับว่าอองโตนีมาซิยานเป็นคนที่ร่าเริงมากกว่าเดิมขึ้นเยอะเลยครับในการมาทัวร์พรีซีซั่นรอบนี้กับสโมสรภายใต้การคุมทัพของเอริกเทนฮากครับ เรามาต่อกันที่อีกข่าวลือจากเกราร์ดโรเมโรนะครับโดยนักข่าวชาวสเปนรายนี้ครับได้ออกมาระบุว่าแมนยูไนเต็ดเตรียมทำเซอร์ไพรส์ครับด้วยการดึงเมมฟิสเดปายกลับมาร่วมทีมอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากบาร์เซโลนานะครับเพิ่งจะดึงตัวโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้เข้ามาร่วมทีมได้สำเร็จทำให้พวกเขานะมีกองหน้าตัวเป้าในทีม 3 คนแล้วครับตั้งแต่โอบาเมยองเมมฟิสเดปายและก็เลวันดอฟสกี้ในดีลล่าสุด ซึ่งทางบาร์ซ่านะครับก็ต้องการจะปล่อยออกจากทีมสักคนและแน่นอนครับว่าหวยนะก็ตกที่เมมฟิสเดปายถึงแม้จะมีรายงานว่านักเตะไม่อยากจะย้ายออกจากทีมก็ตามครับทั้งนี้ครับแมนยูไนเต็ดก็ยังอยู่ระหว่างการเดินหน้าอย่างเต็มสูบในดีลของเฟรงกี้เดยองจากบาร์เซโลนาเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้ครับก็เหลือเพียงแค่การโน้มน้าวใจให้ดาวเตะชาวฮอลแลนด์นะครับยอมตอบรับข้อเสนอย้ายมาร่วมทีมเท่านั้นครับอย่างไรก็ตามครับจนถึงตอนนี้ก็ยังดูเหมือนว่าตัวแฟรงกี้เดยองน่ะยังคงอยากอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปถึงแม้ว่าเกมปรีซีซั่นล่าสุดนะครับจะถูกซาบีเอร์นันเดสจับลงไปเล่นตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟก็ตามครับ เรามาต่อกันที่ดีลของแอนโทนีปีกของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับวันนี้ครับเชื่อว่าแฟนบอลแมนยูไนเต็ดอาจจะมีความมั่นใจมากขึ้นว่าสโมสรอาจจะสามารถปิดดีลแอนโทนีเข้ามาร่วมทีมได้ครับหลังจากที่ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับได้หล่นวาทาว่าตอนนี้อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมใกล้จะปิดดีลฟรานซิสโกคอนไซซาวปีกกึ่งกองหน้าของ FC ปอร์โตเข้ามาร่วมทีมเพื่อแทนที่ของแอนโทนีได้แล้วครับโดยแกรี่แฮมสตราซึ่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า เราจำเป็นต้องมีแผนการสำหรับนักเตะใหม่ทันทีหากว่าเราต้องสูญเสียนักเตะที่สามารถต่อกรในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ ซึ่งตอนนี้อาแจ็กซ์ของเรานะก็ยังวางแผนไปถึงระยะยาวด้วยเช่นกันนะ ส่วนมันจะสามารถเกิดขึ้นได้เร็วเพียงใดนะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ผมสามารถจินตนาการได้ว่าเราอาจจะปิดดีลได้เร็วกับนักเตะจากโปรตุเกสหรือว่าฝั่งยุโรปมากกว่าจะเป็นนักเตะจากฝั่งอเมริกาใต้ ดังนั้นฟรานซิสโกคอนไซซาวกองหน้าจากปอร์โตเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่เห็นได้ชัดว่าเราจะนำมาเข้าแทนที่ของแอนโทนี อย่างไรก็ตามสโมสรของเราก็ต้องการจะเก็บนักเตะกลุ่มนี้เอาไว้กับทีมต่อ ผมได้ประเมินไว้ว่าจะไม่มีนักเตะแกนหลักคนใดของทีมอีกแล้ว จะต้องย้ายออกจากทีมต่อจากนี้ แน่นอนว่ามันไม่สามารถการันตีได้ 100% ดังนั้นเราก็มารอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้บ้าง เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับ กับบทสัมภาษณ์ของทีเรลมาเลเซียแบ็กซ้ายรายใหม่ของทัพปีศาจแดงครับ โดยมาเลเซียนะเผยว่าเขาไม่มีปัญหาแต่อย่างใดครับในการปรับตัวให้เข้ากับแท็กติกของเอริกเทนฮากและก็สไตล์ฟุตบอลของศึกพรีเมียร์ลีกด้วยครับโดยทีเรลมาเลเซียนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องดังกล่าวว่า ผมได้มีโอกาสคุยกับเอริกเทนฮากไปแล้ว 2-3 ครั้ง เรามีการพูดคุยที่ดีในเรื่องของฟุตบอล เรื่องส่วนตัวของผมและก็เรื่องส่วนตัวของเขาด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องที่เขามองเห็นอะไรบางอย่างในตัวผม ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากที่ทำให้เขาน่ะดึงตัวผมเข้ามาร่วมทีม ทั้งนี้ครับเมื่อทีเรลมาเลเซียถูกถามถึงแท็กติกของเอริกเทนฮากที่ต้องการให้เขาน่ะขยับขึ้นมาเล่นสูงเป็นพิเศษเวลาที่ทีมได้ครองบอล ซึ่งทีเรลมาเลเซียนะครับก็ได้ตอบถึงประเด็นนี้ว่า คุณคิดถูกแล้วสิ่งนั้นคือสิ่งที่โค้ชต้องการจากตัวผม ที่เฟเยนูร์ดสโมสรเก่าของผมนะผมก็เคยเล่นสไตล์เดียวกันนี้มาแล้ว ดังนั้นสำหรับผมคิดว่ามันง่ายเลยนะ ที่จะปรับตัวให้เข้ากับระบบการเล่นอะไรแบบนี้ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของกองหลังตัวแกร่งอย่างราฟาเอลวารานนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนะครับได้ออกมายืนยันว่าเขาไม่ได้คิดผิดครับที่ย้ายออกจากเรอัลมาดริดและก็มายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อช่วงซัมเมอร์ก่อน ถึงแม้ว่าในซีซั่นที่ผ่านมาครับทัพราชันชุดขาวนะจะคว้าดับเบิลแชมป์ทั้งลาลิกาสเปนและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ตามครับโดยราฟาเอลวารานนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่า แน่นอนผลงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อซีซั่นก่อน มันไม่ใช่ซีซั่นที่ดีที่สุด มันไม่ใช่ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ผมอยากจะลงสนามช่วยทีมให้มากกว่านี้ แต่นั่นแหละคือฟุตบอล และตอนนี้ผมมองไปที่ซีซั่นใหม่เรียบร้อยแล้ว ผมคิดว่าความมั่นใจคือสิ่งสำคัญเลยนะ และเราก็เสียมันไปเมื่อซีซั่นก่อน เมื่อเราแพ้ในบางเกม ทุกอย่างก็พังทลาย ผมเชื่อว่ามีอีกหลายอย่างที่เราสามารถทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมได้ และแน่นอนว่าเราต้องพัฒนาในซีซั่นที่จะถึงนี้ ผมคิดว่าเราต้องการความสม่ำเสมอและก็ความมั่นใจด้วย ส่วนคำถามที่ว่าผมรู้สึกผิดหวังหรือเปล่าที่เลือกอำลาถิ่นซานติเอโกเบอร์นาบิวเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ผมตอบเลยว่าไม่ ผมคิดว่าในโลกของฟุตบอลน่ะคุณจำเป็นต้องท้าทายตัวเอง และต้องพยายามพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ และผมอยากได้ประสบการณ์ใหม่ๆ หลังจากอยู่ที่เดิมมากว่า 10 ปีแล้ว ดังนั้นผมเชื่อว่าตัวเองคิดไม่ผิด ผมคิดว่าพรีเมียร์ลีกนั้นยอดเยี่ยมสุดๆ และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือสโมสรที่ยิ่งใหญ่ ดังนั้นจึงไม่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการตัดสินใจของผมเลยแม้แต่นิดเดียว เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของ 3 นักเตะกองทัพปีศาจแดงนะครับ ได้แก่แอนโทนี อีลังกา เฟลดและก็รวมไปถึงบรูโน่ fernandes โดย 3 นักเตะดังกล่าวนะครับได้ออกมาพูดถึงนักเตะรายใหม่ของทีมอย่างคริสเตียน เอริกเซนซึ่งถึงแม้ว่าเพลย์เมเกอร์ชาวเดนมาร์กรายนี้ครับจะไม่ได้เดินทางมาร่วมทัวร์ปรีซีซั่นกับแมนยูไนเต็ดที่ออสเตรเลียและก็สหรัฐอเมริกาด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับทั้ง 3 นักเตะดังกล่าวนะก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกับคริสเตียน เอริกเซนโดยไวที่สุดครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่บทสัมภาษณ์ของเฟลดกันก่อนนะครับโดยเฟลดนะได้กล่าวถึงเอริกเซนว่า เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเราทุกคนทราบกันดีถึงคุณภาพของเขาอยู่แล้วเขาอยู่ที่สเปอร์มาก่อนและก็เมื่อซีซั่นที่แล้วกับเบรนท์ฟอร์ดเรารู้ซึ่งดีถึงความสามารถของเขาเลยล่ะเขามีความสามารถในการบุกโจมตีเขาจ่ายบอลได้ดีและก็แม่นยำอย่างมากและรู้ว่าต้องทำอย่างไรบ้างถึงจะได้ประตูกับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนว่าเขาจะได้รับการต้อนรับอย่างดีจากพวกเรา มากันที่แอนโทนี อีลังกากันบ้างนะครับโดยอีลังกาได้กล่าวถึงอีริกเซนว่ามันพิเศษอย่างมากที่จะมีชาวสแกนดิเนเวียอีกคนภายในทีมหลังจากที่ตอนนี้นะมีผมกับวิกตอร์ ลินเดเลิฟอยู่แล้วมันคงจะเป็นเรื่องดีมากเลยล่ะที่ได้พบเขาและก็ได้ลงสนามเล่นร่วมกับเขาด้วย ผมรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เผชิญหน้ากับเขาเมื่อซีซั่นก่อนและคุณน่ะสามารถเห็นได้เลยว่าเขามีคุณสมบัติมากแค่ไหนในทันทีทันใดเลยล่ะสำหรับตอนนี้ผมน่ะตั้งตารอที่จะได้ลงสนามเล่นร่วมกับเขาแล้วและก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะวางบอลสวยๆให้กับผมบ้างนะในการขึ้นไปยิงประตู เรามาต่อกันที่บรูโน่ fernandes กันบ้างนะครับซึ่งบรูโน่เนี่ยได้กล่าวถึงอีริกเซนว่าผมเรียนรู้จากนักเตะที่เล่นตำแหน่งเดียวกับผมอยู่เสมอผมคิดว่าเขาน่ามหัศจรรย์มากเลยนะทั้งในอดีตและก็ในซีซั่นที่ผ่านมากับเบรนท์ฟอร์ดด้วยผมคิดว่าเขาจะเป็นนักเตะที่มีคุณภาพมากๆให้กับทีมของเราเลยล่ะตอนนี้ผมก็ตั้งตารอที่จะได้ลงสนามเคียงข้างกับเขาแล้วนะเพราะผมคิดว่านักเตะที่ดีจะช่วยให้คุณน่ะเล่นดีขึ้นตามไปด้วยและรวมถึงช่วยพัฒนาตัวคุณด้วยผมจึงตั้งตารอที่จะได้เรียนรู้จากเขาและได้ช่วยเขาในทุกทางที่ผมสามารถทำได้เช่นกัน หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม